พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้า หลังจากเมื่อคืนนี้งาน bigmountain คืนที่ 2 นะคะ ทุกคนค่ะ กระแสของระเบียบวาทะศิลป์ก็แรงไม่มีตกค่ะทุกคนค่ะ พ่อแม่พี่น้อง คืนที่ 2 แล้วข้อยก็คิดว่า โอเค คนเบิ่งคืนแรกหลายแล้ว คืนที่ 2 มาคนก็คงสิบางตรงบางตา มันบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้หั่น เป็นปรากฏการณ์ใหม่ หลังจากคืนแรกเสร็จปุ๊บนะพี่น้องเนาะ กระแสดีบ่ดีพี่น้อง อ้าว สำนักข่าวเกือบทุกสำนักพี่น้อง เกาะติดขอบเวที เกาะติดหลังเวทีพี่น้อง สัมภาษณ์ต้าวหยองแน่ สัมภาษณ์ทีมงานในระเบียบวาทะศิลป์แน่ เก็บภาพบรรยากาศในงานแน่พี่น้อง พี่น้องสิว่าเป็นปรากฏการณ์แบบใดคะ บัดนี้ฮะ ดนตรีระดับประเทศ แต่เป็นหมอลำปีแรก ที่ได้ไปจัดร่วมในงาน bigmountain แล้วทีนี้มันบ่งบอกได้เลยว่า เนี่ย วัฒนธรรมทางภาคอีสาน หรือว่าหมอลงหมอลำเฮานี่ คนให้ความสนใจหลาย พ่อแม่พี่น้อง ซุมื้อนี้ฮะ แล้วสังเกตดู ไม่ใช่แค่คนแก่หรือว่าคนวัยกลางคนเท่านั้นที่ติดตามเบิ่งหมอลงหมอลำ มันบ่งบอกได้เลยว่า คนทุกรุ่น ทุกยุคทุกสมัยล่ะ ทุกรุ่นทุกวัย ตอนนี้หันให้ความสนใจกับหมอลงหมอลำ บัดนี้มันบ่ได้เจาะจงแต่ว่าเป็นคนอันมีอายุ พี่น้อง วัยรุ่นก็เต้ยกันม่วน เต้นกันม่วน พี่น้อง ให้ทุกคนดูบรรยากาศ ตอนนี้คือภาพนิ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำรีวิวไอ้วิดีโอให้ดูตามต่อค่ะทุกคนค่ะ ว่าความเลิศ ความเป๊ะ ความปังอะเป็นยังไง หลายๆ คนก็บอกว่า บ่เห็นแปลกเลย ไปจัดการแสดงยังบ่ได้ก็คนหลายคือเก่าครับ มันก็แปลกพี่น้อง แปลก เพราะว่าตกมาปีนี้เสร็จปุ๊บ มันคือเป็นวงหมอลำที่คนให้ความสนใจ และการที่ว่าไปดูจากแม่ผู้ใหญ่ไปดูทุกครั้งคือ ประทับใจทุกครั้งพี่น้อง ด้วย คือทีมงานของระเบียบวาทะศิลป์คือไม่ใช่ว่าครูฝึก แล้วก็ทีมงานตัดชงตัดชุด ทีมงานแบบวางสคริปต์ ทีมงานอยู่เบื้องหลังทุกคนคือ ตอบโจทย์ เขาตีโจทย์แตกค่ะพี่น้องขา เฮ็ดออกมาแล้วตอบโจทย์ ประชาชน พ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามนี่ ประทับใจแล้วก็ถูกใจหลาย เว้าง่ายๆ ซะก็คือว่าถูกใจ ระเบียบวาทะศิลป์นะคือเลิศ คือยืนหนึ่ง แล้วแม่ผู้ใหญ่นี่ก็บ่แปลกใจเลยว่าที่เป็นหยังจั่งหลงฮักระเบียบวาทะศิลป์ เพราะความเลิศตรงนี้ คือหลังจากที่ว่าเข้าไปดูครั้งแรกก็คือมีความรักเลย แล้วก็ นี่คือมันใช่สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากดูอะนะ มันเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง คืนที่ 2 คนกันหลายกันแน่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอามารีวิวให้พี่ให้น้องทราบส่ำนี้แหละว่า ความเลิศ ความเป๊ะ ความปังนี่ยืนหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฉุดยาก ตอนนี้คือใครจะมาเป็นคู่แข่งยากอยู่หน่อยหนึ่งเด้อจ้า เอาผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามช่องทางแม่ผู้ใหญ่ปูนาไปเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์รัวๆ ไปเลยนะจ๊ะ ทุกช่องทางจ้า